สวัสดีครับทุกๆคน นะวันนี้ก็เข้ามาสู่ episode ที่สองของพาน้องเข้าบ้านนะครับ ก็ที่ผ่านมาต้องขอโทษด้วยที่ว่า อ่าไม่ได้ทำคลิปออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าติดสถานการณ์โควิด ซึ่งตัวผมต้องเข้ารับการรักษานะครับ ก็เลยอ่าก็เลยกลายเป็นว่าจะทำให้การลงคลิปมันต่อเนื่องมันน้อยลง แต่ว่าอันนี้ผมโอเคแล้วผมกลับมาแล้ว แล้วก็ ผมจะทำคลิปให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เพื่อจะนำเสนอของสะสมที่น่ารักน่าสนใจนะครับ ให้ทุกๆคนได้ดูได้เห็นกันนะ อันนี้มาวันนี้นะครับก็คือจะเป็น ของสะสมอีกเหมือนกันครับ จากอนิเมะยอดนิยมที่ตัวละครน่ารักมากครับ เป็นตัวละครจากค่ายแคลมนะครับ นะ แคลมเนี่ยเป็นเหมือนสตูดิโอที่เกิดจากกลุ่มนักศึกษาวัยรุ่นในตอนนั้นนะครับ ซึ่งปัจจุบันต้องเรียกว่าระดับอาจารย์แล้วล่ะ นะครับ ก็ เกิดจากกลุ่มนักศึกษาที่มีลายเส้น มีแนวทาง มีแนวคิดการสร้างอนิเมะเฉพาะตัวนะครับ อย่างที่อาจบางคนอาจจะรู้จักเคยสัมผัสมากับ Magic Knight Rayearth นะครับ อ่า Triple X Holic นะครับ แล้วก็อ่าหลาย ๆ เรื่องเลย แต่ว่าวันนี้ผมจะมากับอีกเรื่องที่เป็นผลงานโดดเด่นของสตูดิโอแคลมครับ แล้วก็มีโมเดลค่อนข้างน่ารักมาก นั่นก็คือ แถแดม นะครับ สาวน้อยซากุระนะครับ นะ อ่าสุนัขบ้านผมเอง ไอ้เจ้าปังคู <laughs> เห่าแย่งซีนอยู่นะครับ นี่คือ CardcaptorSakura ครับ มาในร่างของ ชุดเหมือนออกแนว หน้าฝนเหรอ อืมบอกไม่ถูกนะ แต่น่าจะใช้การ์ด น่าจะเป็นการ์ดเรนหรือเปล่า น่าจะใช่ นะครับกับ ซากุระชุดนี้ เดี๋ยวผมจะ unboxing ให้ดูนะครับว่า น้องเป็นยังไง มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวรอดูกัน ครับผมก็อันนี้นะครับเป็นตัว ซากุระนะครับร่างนี้เรียกว่า Cheerful Pink ครับ หน้าตาของน้องก็จะมาในส่วนของมีการ์ดมีคาถาให้นะครับ นะแล้วก็กล่องก็จะเป็นสีฟ้าครับ งานตัวนี้นะฮะของค่ายฟูริวครับ ของค่ายฟูริวนะครับ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวได้เวลาแล้ว เดี๋ยวผมจะแกะกล่องนะ เริ่มต้นจากกรีดด้านบนครับอ่าผมเริ่มจากกรีดด้านบนก่อนนะ แล้วก็มากรีดตัวด้านข้างครับ กรีดด้านข้างทั้งสองด้านนะฮะ นี่ครับ กล่องจะเป็นแบบแพ็คแกะง่าย ๆนะครับ อ่า เมื่อแกะแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะเอาน้องออกมาแล้ว แทแดมนะครับ อ่า นี่เลยครับ น้องซากุระของเรา นะ เปิดหน้ากล่องออกมาแล้วนะครับ ซากุระเนี่ยฮะ เป็น อ่า เป็นสาวน้อยที่เหมือนกับได้รับชะตากรรมนะครับว่า เหมือน เหมือนลิขิตมากกว่านะ ว่าให้ไปรวบรวมการ์ดทารอตนะครับ ไพ่ทาโร่ที่มีอยู่ โอ้ ผมจำจำนวนแบบไม่ได้แล้วล่ะ แต่ว่า อ่า น้องต้องไปรวบรวมมาครับ แล้วก็จะมีเพื่อนของเขาที่เป็น super stalker นะครับ ผมเรียกอย่างนั้น ชื่อว่าอะไรนะ ทามะจังหรือโทโมโยจังนี่แหละ เออ นะครับ ก็คือเป็นคุณหนูบ้านรวยออกแบบเรื่องเสื้อผ้าให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นคนเดียวที่รู้ความลับว่าซากุระทำการไล่ล่าโคการ์ดนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องแล้วนะ ด้านนี้นะฮะ เขาแปะเทปซีลข้างบนนะครับ มีเทปซีลข้างบน มีเทปซีลด้านข้างนะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะแกะแล้ว อ่า มีเทปซีลนะครับ ด้านนี้มีเทปซีล ต้องตัดเทปแล้วล่ะ ตัดเทปแล้วนะครับ อ่า ตัดเทปด้านข้างครับ ตัดเทปด้านหนึ่งครับ อ่า ได้อะไรบ้าง ได้อะไรบ้างฮะ ซากุระจัง หยิบนะนะจ๊ะ อย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่จะได้ก็คือ นี่ครับ มันอันเล็กมาก นั่นคือ โครการ์ดครับ โครการ์ดตัวนี้นะฮะ เป็นโครการ์ดที่ชื่อว่า The Jump ครับ เป็นโครการ์ดที่ชื่อว่า The Jump อ่า เดี๋ยวผมหยิบให้ดูซูมกล้องใกล้ๆนะครับ นะฮะ อ่า The Jump นะครับ โครการ์ด The Jump แล้วโครการ์ดที่ได้เนี่ย มีการสกรีนหน้าหลังอย่างสวยเลยนะครับ สวยงามมาก ไม่ได้เป็นแบบว่าสกรีนแบบง่ายๆอะนะฮะ จะเป็นแบบว่างานเหมือนพลาสติกทำออกมาดีอะ เอาล่ะ เดี๋ยวอันนี้ก่อนวางมีดนะครับ และนี่ครับจะมีชุดฐานมาให้ด้วยนะครับ ที่ได้หลักๆมาก็จะมีน้องซากุระร่างนี้นะครับ นะ แล้วก็มี นะฮะ ขออนุญาตหมุน สาวกซากุระไม่ควรพลาดนะ ตัวนี้น่าสะสมมากเลยนะ ถ้าได้เจอเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะครับ เนี่ยให้ดูหน้าน้อง และคาถาครับ คาถาพ่นสีทองสวยมาก มีปีกนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของน้องนะฮะ เป็น เป็นตัวปกติอยู่แล้วครับ อ่า คราวนี้เดี๋ยวผมจะให้น้องเหน็บการ์ดด้วยนะครับ เอ๋ จะตั้งแบบไหนดีเนาะ เดี๋ยวผมต้องดูหน้ากล่องอีกทีเพื่อจะได้ประกอบจะได้ไม่มีปัญหานะครับอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเสียบน้องไว้ก่อน นะครับ น้องต่อกระถางง่ายครับ ทีเดียวก็ต่อกระถางได้เลยนะครับ นะ ทีเดียวก็ต่อกระถางได้เลยง่าย ๆ เลยครับ เนี่ย สวยเลยครับ นะ อ่า น้องถือการ์ดจำที่มือ ที่ปลายมือ อ่า โอเค จะเข้ายากนิดนึงนะครับ อ่า ได้แล้วครับ นี่ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะฮะ เห็นนะครับ เนี่ยครับ อ่า ด้านด้วย detail ครับ ด้วย detail เนาะออกแนวเหมือนกับว่าชุดทางด้านออกหน้าหนาวหน่อยนะ หน้าหนาวนิดนึงนะฮะ แล้วก็จะมีเหมือนกับเป็นปีกนะฮะ ปีกที่บนหัวเป็นเหมือนกับที่คาดผม แล้วก็จริงๆ คือหูฟังมากกว่า เพราะซากุระจะชอบฟังเพลงนะครับ ก็จะมีหูฟังนะครับ แล้วก็เป็นชุดที่มี detail น่ารักน่ารักครับ ค่อนข้างน่ารักมากเลย นะฮะ ผมไปได้มาจากร้านหนึ่งที่สะพานเหล็กนั่นแหละครับ นะ นี่ครับ ให้ดูชัดๆเลย ผมไม่อาจถ่ายมุมช้อนให้ได้มากนักนะครับ อ่า แล้วก็ตรงริ้วริ้วของสีผมนะฮะ สวยมากๆเลย มีรายละเอียดของสีผมที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับ รายละเอียดของเส้นผมต่างๆ รวมถึง อ่า ที่ภาษาเราเรียก ว่าจะงอย <laughs> หรือไม่ก็ปลอยผมนั่นเองนะครับ ที่ชูขึ้นมา น่ารักมากฮะ รายละเอียดค่อนข้างครบถ้วนมากเลย นะ ผมได้มาบอกเลยว่าราคาไม่แรงนะ แต่ว่าถ้าใครเป็นสาวกซากุระแนะนำนะครับ ให้ไปล่ามาสะสมกันนะ กับร่างนี้นะครับ ซากุระ Cheerful Pink นะครับ นะ ร่างนี้เลยครับ นะ มาพร้อมกับชุดคทานะครับ สวยงามมาก นะ เอาล่ะครับ เดี๋ยวก็ เราก็มาดูกันถึง อ่า อีกนิดนึงนะครับ เป็น conclusion ของ รีวิววันนี้นะครับ อ่า กลับมาเจอกันกับ conclusion นะครับ บทสรุปของการรีวิววันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ ก็คืออย่างที่หนึ่งเลย น้องซากุระทำออกมา detail มา น่ารักมากครับ บอกเลยว่าน่ารักจริงๆนะครับ น่ารักมากๆฮะขออนุญาตนะครับ อ่า นะฮะ อ่า ตัวนี้นะครับ detail นะ ผมพูดเลยนะ จากที่ได้ถ้าเทียบกับราคานะ ความสวยงามตัวนี้ผมให้ เก้าจุดห้า นะครับ เพราะว่าตำหนิเนี่ย คือ แทบไม่มีเลยดีกว่า แทบไม่มีตำหนิเลยดีกว่า เป็นมือหนึ่งนะที่ผมได้มาเป็นมือหนึ่ง แต่แทบไม่มีตำหนิเลย การทำออกมา คิว ซี ของโรงงานดีมากครับ แต่ว่าจะเห็นได้ว่านะฮะที่ผมขออนุญาตหัก ศูนย์จุดห้า เนื่องจากว่าตัวแก้มของน้องครับ ช่วงของหน้าจะน้องอาจจะซีดนิดนึงนะฮะ ซีดนิดนึงนะครับ แต่ว่ารายละเอียดของ detail เสื้อผ้ารวมถึงโครการ์ดที่อยู่ในมือ แล้วก็คาถามีความสวยงามชัดเจนมากๆนะครับ เรื่องของรายละเอียดและความสวยงาม ผมให้ เก้าจุดห้า นะครับ แล้วก็ถามว่าการน่าเก็บ เก้า ครับ น่าเก็บสายซากุระไม่ควรพลาดเลยนะฮะ น่ารักมากครับ น่ารักจริงๆนะ คือผมเห็นแล้วแบบ โอ้โห โชคดีมาก โชคดีมากที่ผมได้ตัวนี้เป็นมือหนึ่ง มันคือสุดๆมากครับ ราคาไม่แรงและรายละเอียดดีมาก ผมอยากให้ดูเนี่ย มีขอบกางเกงขาสั้นชัดด้วยนะ นี่คือกางเกงขาสั้นเป็นแพนนะครับ และรายละเอียดตรงรองเท้าครับ รายละเอียดของรองเท้าเอาขออนุญาตนะ ก้นเยอะไปนิดนึงอ่ะ รายละเอียดของรองเท้าครับ รองเท้ามีดอกยาง เอ้ยทำดี ทำดีงานดีน่าเก็บมากครับ ถือว่ารายละเอียดออกมา เต็มๆฮะ แขนเสื้อยังมีการยับให้เห็นเห็นเลยนะครับ แขนเสื้อตะตะเข็บเอวกางเกงก็มีการตะเข็บเอวกระโปรงก็มีการยับให้เห็นเห็นนะนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่บอกเลยว่า คุณต้องคุณต้องเก็บอะงานน้องดีจริงๆนะฮะ งานน้องดีจริงๆ อยากให้เก็บเลยล่ะนะครับทำออกมาเนี่ยดีมากๆ รายละเอียดดีจริงๆนะครับ ก็สำหรับสาวกซากุระอย่างที่ผมบอก อย่างที่เน้นย้ำกันเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือการน่าเก็บเนี่ยจริงๆนะ แล้วก็ถ้ามีคอลเลกชันหรือว่าถ้าเจออะไรเจ๋งๆ ที่เป็นเซตซากุระผมบอกได้เลยว่าในตลาดของประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะหาไม่ง่ายนะครับ หาไม่ง่ายและราคาสูงนะครับ ราคาสูงเนี่ยก็คือตั้งแต่เป็นมือสองละก็ราคาสูงละ มือหนึ่งก็อาจจะราคาสูงกว่านี้ รวมถึงงานที่เป็น figure scale ขนาด fig scale ขนาดใหญ่ๆ ซึ่งราคาก็จะยิ่งแพงขึ้นไปอีกนะครับ อย่างน้อย Cheerful Pink ตัวนี้ก็คือหนึ่งในตัวที่คุณสาวกซากุระต้องมีนะเอาละก็อย่างที่บอกนะครับ วันนี้พาน้องเข้าบ้าน episode ที่ สอง ต้องขอบคุณน้องซากุระนะครับ ที่เข้ามาเป็นอ่าโมเดลในครั้งที่ สอง ของเราในวันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับช่องของผมนะครับ พี เอช บี Channel นะฮะ ก็จะมีในส่วนของพาน้องเข้าบ้านเนี่ยแหละครับ มาเป็นระยะระยะเลยนะ ยังไงก็ฝากติดตามฝากชมแล้วก็เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ นะก็คือตัวผมเองเนี่ยแหละ นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณจริงๆ แล้วก็อย่าลืมชม part ต่อไปของเรานะครับ แล้วเจอกัน